โอเค สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิว เอ้ย รีวิวอะไรแล้ว รีวิวเปิดตัวรถขุดใหม่ครับผม อ่า รถขุดโกเบนะครับทุกคน แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่สองร้อย วันนี้เป็นสองหนึ่งศูนย์นะครับผมนะท่านผู้ชม คันนี้เป็นรถแจกด้วยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห มาดูกันว่ามันจะสวยสักแค่ไหนครับ ผมยังไม่เห็นเลยนะ ผมยังไม่เห็นรถเลยนะท่านผู้ชม กดตัวพีขึ้นมาครับผม ผมยังไม่เห็นรถเลยนะ ตอนนี้คือ เอ่อ ผมเข้า เข้ามาก็ คือเข้ามาก็ ก็เข้ามาเลยอะ แต่ว่าผม ผมยังไม่เห็นรถเลยอะ ซึ่งรถอยู่ไหน ยัง ยังไม่รู้เลยครับผม อยู่ในนี้หรือเปล่าอ่ะ เออ นี่ไง นี่ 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 สองร้อยนี่ไง สองหนึ่งศูนย์นี่ไง นี่ครับผม นี่คือรถแจกครับ จะเป็นสองหนึ่งศูนย์นะท่านผู้ชม โอ้โห ดูดู แต่ว่าใบแท็กอาจจะเล็กๆนึงนิดนึงนะครับผม เราไปเปรียบเทียบกับสองร้อยตัวที่เราซื้อมาไหม นี่คืออะไรครับเนี่ย อ๋อ จะมี เฮ้ย เป็นสติกเกอร์ นี่นี่นี่ช่องของของเขานี่เลยครับผม นี่เลยครับ นะ แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ มีกรงด้วยนะครับผม โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับผม ไม่ใช้ในปงในป่า อันนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย KOBELCO นะครับผม โอ้โห มีสีของเขา สามารถ อ่า สามารถถอดบุ้งกีเปลี่ยนบุ้งกีได้นะครับ โอ้ย เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอวะ โอ้ สีดำ ปกติโกเบเขาสีอะไรอ่ะ อ่ะ ผมเอาดำมืดแล้วกันเนาะ โอ้ กระบอก อ่า กระบอกก็เป็นสีของเขานี่แหละ คือผมรอเขาทำนานมากครับทุกคนครับ นี่ครับ อันนี้คือปกติสติกเกอร์บ้านเรามันจะเป็นสีอะไร สี สีขาวใช่ไหมอ่า แต่ว่าบ้านเขากลายจะเป็นสีดำนะครับ อันนี้คือโกเบเมืองนอกนะท่านผู้ชม ถ้าเมืองไทยก็จะมีสติกเกอร์อาริยะด้วย อ่า นี่ก็จะเป็นบุ้งกีของเขาเลยนะครับผม ของโกเบนะครับ เฮ้ย โกเบนะครับผม อ่า ก็จะมีหัวแยกด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมหาก่อน อ่า เมื่อกี้เห็นแบบแบบ อันนี้หัวแยกน้อย อันนี้ อันนี้ อันนี้หัวแยกน้อย อันนี้หัวแยกใหญ่ หัวแยกมีตัวนี้ด้วย <laughs> อันนี้ผม อ่า มันสามารถที่จะพ่วงได้เนาะ สามารถที่จะแบบว่า โอ้โห นี่คือรถใหม่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห นี่คือรถแจกนะท่านผู้ชม โอ้โห ดูดิ เดี๋ยวรีวิวรีวิวให้ดูเลยนะครับผม กระบอก อื้อหือ กระบอกสีอะไร โอ้โห ดูภายในดิ โอ้โห นี่นี่ดูดูด้านข้างเขาดิ เออ เหมือนสองตัวสองร้อยของเราเลยเนาะ สองหนึ่งศูนย์นะครับ แอล ซี นะครับผม เฮ้ยทำไมสติกเกอร์บ้านเขาถึงทำไมถึงเป็น อ่า สีดำวะ อุ๊ยเครื่องหาย เครื่องไม่มีนะครับผม โอ้โหอันนี้คือเอาปั้นโมเดลเอาแค่ภายนอกนะครับผม เออสามารถ เปลี่ยนบุกี้ได้นะครับผม เนาะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูดิไม่สามารถเปิดประตูได้เหรอ ใช่ปะมี option อะไรบ้างไหนดูดิ อ่า ไม่สามารถเดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับอันนี้คือครั้งแรกของผมเลยนะ ครั้งแรกของผมเลยที่จะฟังเสียงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับผมมา โอเคครับ มาสามสองหนึ่ง อุ้ยเสียงดังมากเลยนะ เออภายในเสียงเบาเว้ย เฮ้ยทำไมมันก็ตกลงนวงอย่างนี้ <laughs> ผมว่าไม่ใช่ผมว่ารถเยอะเกินไปโอเคเดี๋ยวผมเอารถออกก่อนตัดอ่าไม่รู้ลื่นขึ้นหรือเปล่านะครับโอ้โหดูฟังเสียงเขาดิ เดี๋ยวเราลองลองขยับลองขยับบูมดูนะ โอ้โห อ่าลองเดินดูนะ อันนี้เวลาเดินยังยังสไลด์อยู่นะครับผม เวลาเดินยังยังสไลด์อยู่นะ โอเค เฮ้ยกระจกมองเห็นจริงๆว่ะ โอ้โหแต่แต่ต้องมองในมุมมองนี้เท่านั้นนะแต่ว่าถ้าหันไปมองจริงๆอ่ะมันก็มองไม่เห็น เฮ้ยดีว่ะ อันนี้เป็นรถแจกนะท่านผู้ชม เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือถ้าอุ้ยเร็วจัดวะ เนี่ยถ้าเกมฟาร์มเนี่ยเวลามันอย่างเงี้ยมันมันผมไม่ชอบเวลาเวลามันดันนะอันนี้นี่เป็นที่เกมนะ เวลามันดันอาร์มอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเวลามันโดนดินอ่ะมันจะคือมันจะสู้แล้วรถมันจะเด้งไปเลยนะครับผมต่างจากเกม Construction มันจะดึงไม่ไปครับมันจะดันไม่ไปมันจะหยุดกึกกึกมันจะดันคือดันยังไงมันก็ไม่ไปอ่ะเออ แต่ถ้าเป็นเกมฟาร์มมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็เป็นที่เกมนะอันนี้เป็นที่เกมนะครับ โอ้ ลองลองลองยกล้อดูดิว่าได้ได้ได้ขนาดไหน อันนี้สองหนึ่งศูนย์นะครับผมก็จะเป็นตัว อ่ารุ่นรุ่นพี่ของ โอ้โหได้ต่ำอยู่นะเนี่ยไม่เป็นไรอันนี้มันแก้ได้ไม่ไม่ซีเรียส โอ้บุ้งกี่ออกก็ได้ต่ำ อันนี้คือรถแจกนะท่านผู้ชม โอ้แต่เสียงแบบดังมากเลยอ่ะเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองเปื้อนโคลนดูดิมันจะเป็นยังไงวะ โอ้โห ไม่มีสติกเกอร์อาริยะนะครับผม โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลย ดูไฟดิ โอ้ เอาสักอ่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออห้าสิบเปอร์เซ็นต์กำลังดีนะครับผมหกสิบ อ่าเดี๋ยวเปิดตัวนะท่านผู้ชมนะ ก็ เป็นรถแจกนะครับผม ใครอยากได้เดี๋ยววิดีโอหน้า อ่าเดี๋ยว พาไปโหลด วิดีโอหน้าเดี๋ยวพาไป อยากได้ไหม เดี๋ยววิดีโอหน้าพาไป นะครับผม อ่าเดี๋ยววิดีโอหน้านะวิดีโอหน้า เดี๋ยวพาไปโหลดนะครับผมเดี๋ยว คือสวยมากสวยมาก คืออยากให้เล่นกันเลยครับผม สวยมากแล้วก็ไปกด subscribe พี่เขาได้นะครับผมพี่เขาแจกนะท่านผู้ชมผมติดตามพี่แกมาน่าจะเป็นปีแล้วมั้ง พี่คนเนี้ยเฮ้ยไม่ไม่ถึงปีหรอกมั้งเกือบเกือบปีแล้วล่ะ โอ้โห มีหัวแยกด้วยนะครับผม คือเดี๋ยววิดีโอหน้าพาไปโหลดเดี๋ยววิดีโอนี้คือแบบ โอ้โหมารีวิวก่อนนะครับผมเปิดตัวหรือใครรู้แหล่งโหลดแล้วก็ไปโหลดได้เลยนะครับผมเขาแจกเขาแจกนะครับผม เขาทำแจกเลยนะครับผม โคตรดีอ่ะเดี๋ยวลองไปดูนะครับ อ่าเออเดี๋ยวเอามา วี เอส กับตัว <coughs> โกบีสองร้อยดูนะครับผมว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเอาซื้อตัวโกบีสองร้อยมาเอ๊ะโกบีสองร้อยผมมีอยู่ไม่ใช่เหรอวะ โอ้ reset ไม่ได้นี่หว่าหืม เอ้ยมันอยู่ตรงไหนวะอ๋ออยู่ตรงนี้นี่หว่าโอเคเดี๋ยวซื้อโกบีสองร้อยก่อนโอเคตัดอ่ะตัวนี้คือตัวสองร้อยนะซ้ายมือคือตัวสองร้อยนะครับตัวซื้อผมซื้อมา เฮ้ยตัวนี้เป็นตัว เอส เอ็ม เหรอไม่มีไม่มีไฟท้ายเหรอ <laughs> ไม่มีไฟท้ายนะครับทุกคน ตัว เอส เอ็ม เหรอตัวนี้เป็นตัวสองร้อยตัวนี้สองหนึ่งศูนย์ทำไมดูสองร้อยเป็นจะใหญ่กว่าวะ เออ อันนี้จะเป็นตัวสองร้อยนะครับผม อันนี้ซื้อนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะเทียบกันดู เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อันนี้ตัวสองร้อยนะครับผม อ่าอันนี้สองหนึ่งศูนย์ตามจริงสองหนึ่งศูนย์มันยี่สิบสองตันนะท่านผู้ชม ตัวสองร้อยจะยี่สิบเอ็ดตันเนาะ เอ๊ะทำไมสองร้อยใหญ่กว่าวะ เออเล็กชิบหายเลยเนาะ เล็กมากเลยอะเนาะอันนี้ผมอยู่ไหนวะเนี่ย เล็กมากเลยอะเนาะ ตัวนี้ซื้อนะครับตัวนี้ซื้ออ่าคนไทยอันนี้คนไทยทำ อันนี้คนเอ่อคนต่างประเทศนะครับผม ตัวนี้แจก ตัวนี้ฟรีนะครับผมโหลดฟรี โหลดฟรีนะครับตัวนี้ ตัว เอส เค สองร้อยนะครับเอ้ยสองหนึ่งศูนย์ตัวนี้สองร้อย ตัวนี้มีไฟท้ายนะครับผม ไฟท้ายกระพริบด้วยเวลาเปิดฟงเปิดไฟ นะครับผม ตัวนี้เป็นแท็กแปดสิบเซนนะครับตัวนี้จะน่าจะอยู่ที่ เอ่อเจ็ดสิบเซนนะครับผม เจ็ดสิบเซนนะครับนี่ roller เอ่อ roller เจ็ดเหรอสองสี่หกแปด roller แปด carrier สองนะครับผม นี่ครับ คันนี้แจกครับคันนี้ซื้อมาครับผม ก็ อ่าคันนี้เขาเขาจะมีหัวแยกให้ด้วยนะ ตัวสองหนึ่งศูนย์เนี่ย คันนี้จะเป็นของนอกนะครับผมจะเป็น โกบี ของนอกนะครับไม่ใช่ของไทยถ้าของไทยก็จะมีอาริยะ สติกเกอร์อาริยะนะครับผม แล้วก็สติกเกอร์ด้านหลังก็จะเป็นสีขาวแล้วก็มีอาริยะด้วย นะครับผมของไทยเอ้ของนอกก็จะไม่มี อันนี้เวลาเดินสไลด์นะครับผมเวลาเดินก็จะสไลด์แบบนี้นะครับเห็นไหม มันจะสไลด์นะครับ แต่มันเดินเหมือนกันไหมมันก็เดินแหละนะครับผม คันนั้นจะเปิดประตูเปิดฝาเครื่องเปิดอะไรได้หมดเลยนะครับผม ตัวนั้นนะ ตัวนี้มีสีถลอกไหมอ่ะเดี๋ยวดูกันนะว่ามีสีถลอกไหม เดี๋ยวดูดินี่ทำทำให้สีถลอกก่อน ปั๊บ แล้วก็เอาดินออกนะครับผมปั๊บ ไม่ถลอกเลยเหรอถลอกอยู่นี่ไงถลอกเยอะอยู่ ถลอกเยอะมากเนี่ยเห็นไหม แท็กยังถลอกเลย ค้ำบิดไม่ได้นะครับผม พี่แกทำทำแบบว่า โคตรสวยเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ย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 ทำไมล้อไม่ยกวะ โคตรสวยเลยเนาะอันนี้พี่แกเพิ่งเพิ่งแจกนะครับ โอ้อันนี้ไม่ไม่ถึงอ่ะ อันนี้ไม่ถึงนะครับอ่าบูมลงสุดแล้ว อ่ะ นี่ครับผม เปิดตัวนะครับตัวสองร้อยเลยนะครับเอ้ยสองหนึ่งศูนย์นะครับผมเนี่ย โอ้โหถือว่า ไม่ถอดด้ามนะครับตัวอันนี้จะเป็นเก่านอกแล้วกันนะทุกคน จะเป็นเก่านอกแล้วกันนะครับผม เฮ้ยผมมองว่ามองว่าสวยนะโคตรสวยเลยแหละผมชอบโกเบด้วยนะครับผม เนี่ยโคตรสวยเลย นะครับผมเป็นโมเดลที่แบบว่าสวยงามมากเลยครับ แต่เสียงเขาแบบอาจจะ กระหึ่มไปนิดนึงเนาะ ภายในนี่มิดหูเลยครับผม <laughs> โคตรเงียบอะภายในอะ ว่าแต่ยกได้สูงนะบุ้งกีเขาทำไมเขาเล็กจังวะ ตัวสองหนึ่งศูนย์ก็ต้องใหญ่ไม่ใช่เหรอวะ อันนี้งงนะครับ นี่โอ้โหรถแจกท่านผู้ชมอย่าไปเราอย่าไปคาดหวังอะไรที่แบบระบบอะไรสูงๆนะครับ คือโอ้โหแจกรถแจกที่สวยขนาดนี้คือแบบหายากครับผม อ่ะ โอเค โอ้โห มิดหูเอ้า อ๋อนึกว่าจะยกไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเอาตัวแยกไปด้วย เดี๋ยวลองเอาไปแยกดูนะครับผมอ่ะล็อก ไม่รู้ล็อกอยู่หรือเปล่านะเนี่ยโอ้โหล็อกไปอยู่ซะด้วย โอ้โห โอเบครับ สองหนึ่งศูนย์ครับผม แต่ว่าจะตัวเล็กกว่าสองร้อยนะครับ เออ โคตรสวยอะเนาะดูดิด้านข้างเขานี่ สุดยอดอะถ้าคันใหญ่กว่านี้นิดนึงนี่ดีเลยนะ เนาะ เอาไม่มีไฟท้ายโกเบเขาต้องมีไฟท้ายไม่ใช่เหรอวะ อย่าตกนะพี่อย่าตกนะ เดี๋ยวลองเอาไปแยกดูนะครับผม เดี๋ยวเอามาแยกตรงนี้แหละกับ เอ้าผมยังไม่ขายฮิตาชิเหรอวะผมว่าผมขายไปแล้วนะโอ้ผมขายแค่บุ้งกีเหรอ ให้ตายเถอะ มาแล้วโกบีอุ้ยไม่ใช่โกบีมาแล้ว นี่ อุ้ยอันนี้ตกเลยอ่ะโอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอยากโหลดไหมมีใครอยากโหลดไหมท่านผู้ชมถ้าอยากโหลดเดี๋ยวจะพาไปโหลดนะครับผมคือผมไม่ได้แจกนะเพราะว่ามันไม่ใช่รถผม ถ้าอยากโหลดอยากเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปอืมเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวจะทำวิดีโอพาไปโหลดนะครับผม ก็ โอ้สวยงามสวยงามนะ อ่ะ อ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนี่นี่นี่ช่องเขานี่ อยากถ้าอยากโหลดก็ไปไปโหลดเลยนี่นี่นี่ช่องเขานี่ เออนี่นี่นี่เห็นเมาส์ไหมนี่แหละช่องเขาอ่ะนี่นี่นี่อันนี้ก็ใช่เนี่ยผมโหลดมาเยอะมากเลยเนี่ยเห็นไหมรถเขาเนี่ยเต็มหมดเลยนะ เนี่ยใช่หมดเลยนะเนี่ย เนี่ย นะครับผม เนี่ยช่องเขาอ่ะใช่หมดเลยนะครับดิฟฮงลิฟแฮร์อะไรหมดไม่มีหมดเลยอ่ะ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับท่านผู้ชม อ๋อผมยังไม่ขึ้นนี่หว่าโอ้โหนึกว่าขึ้นแล้วไปขึ้นอะไรรถคันนั้น ดูไฟเดี๋ยวโอ้โห สุดยอดเลยว่ะ มีสลูปให้ด้วยนะครับผมสตาร์ทเครื่อง KOBELCO นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นสเปคนอก มันเป็นรถนอกนะครับผม คือของไทยจะเป็นอีกสเปคหนึ่งของนอกจะเป็นอีกสเปคหนึ่งนะครับอ่าสังเกตได้ว่าอ่าคือคนดูจะงงใช่ไหมว่าทำไมมันไม่เหมือนรถไทย คืออันนี้มันเป็นสเปคนอก รถของนอกเนาะ เนี่ยสายไฮดรอลิกอะไรเนี่ยของนอกนะครับผมเป็นสเปคนอกเห็นไหม บูมอ่ะบูมเนี่ยก็เล็กๆเองนะครับผมเดี๋ยวเห็นไหมตรงโคนมันอะ เล็กๆเองนะครับ ดูที่นั่งเขาเนี่ย แหมจริงๆเลยเชียวนี่ครับถ้าเรานั่งมุมมองเด็กออยเลอร์ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม เนาะ ของไทยนี่ ตัวอ่าฝั่งด้านซ้ายด้านด้านขวาตรงถังน้ำมันเนี่ยยื่นออกไปตั้งไกลนะครับผม นะครับ บุ้งกี จะใหญ่กว่านะครับ นี่ KOBELCO นะครับผม เอส เค สองหนึ่งศูนย์นะครับ สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี นะครับผม คือเราอยากเอาไปเปรียบเทียบกับฮิตาชินะครับ <laughs> เราให้ดูคันเดียวนะเพราะว่า มันคันเล็กกว่านะครับผมผมงงเหมือนกัน มันคันเล็กกว่านะครับอ่ะก็ โอ้โหรถแจกคือแบบ สวยโคตรสวย <laughs> โอ้โห โอเคไปครับผม วานไปครับวานไป ค่อยๆลงครับผม ค่อยๆนะอันนี้ผมใช้เมาส์ขับนะครับผม ซูมซูมตรงไหนอะ เอ๊ะเมืองนอกกับเมืองไทยเขาใช้ปั๊มคนละตัวกันเหรอวะ เดี๋ยวลองลองตักดินดูสักหน่อยนึงตักดินดีนะ อันนี้ผมดูในวิดีโอเขาแล้ว อุ้ยอุ้ย อ่าเห็นไหมตักดินก็ดีโอเคนะครับผม อ่า แยกก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวติดหัวแยกให้ดู สิบแปดนาทีแล้วโอเคท่านผู้ชมก็ อ่ามาเปิดตัวแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่ารถแจก คือ เขาแจกปุ๊บผมเอามาอัดคลิปทันทีเลย นะครับผมวิดีโออาจจะลงช้านิดนึงนะครับอืม วิดีโออาจจะลงช้านิดนึง โอ้ย คือตัวนี้มันต้องเจอหินนะมันถึงจะแยกได้เนาะ มาเดี๋ยวผมไปหาหินก่อน อันนี้ก็แยกได้เนี่ย ใช่เปล่า แยกไม่ได้เหรอ เอาดีๆเอาดีๆ กดตัว บี แยก ไม่เห็นได้เลยเอ่อหินหินน่าจะแยกไม่ได้นะครับผม โอ้โหเสียงกระหึ่มมาก เร่งเครื่องลงก่อนโอเคครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนสวัสดีครับเนี่ยหินพวกนี้แยกได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแยกได้เนี่ย เนี่ยแยกได้แยกได้อันนี้หินข้างล่างนี่ก็แยกได้ผมจำสีได้เนี่ยพวกสีแบบนี้แยกไม่ได้ แต่สีแบบนี้แยกได้นะครับผม เจอกันครับสวัสดีครับนี่โกเบสวย